สมัยปี สองพันห้าร้อยสามสิบ กว่าๆสามสิบห้า สามสิบหกเนี่ย ไม่มีใครไม่รู้จักตลกคณะหนูเชิญยิ้มหรือว่าหนูคลองเตยนะฮะชื่อเดียวกันเมื่อก่อนพี่หนูอยู่กับพี่เป็ดก่อนใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่หนูหนูนี่จะเล่นลิเกก่อน
เล่นลิเกก่อน
เล่นลิเกก่อนเขาก็บ้านเขาอยู่ตรงนั้นตรงที่โรงลิเกเขาเดินผ่านก็ได้ยืนดูลิเกเห็นหนูเล่นลิเก พอก็ตั้งคณะเขาไปเอาหนูมา นี่หนูก็มาแบบมาเป็นตลกซึ่งยังไม่ค่อยฉายแววอะไรตอนนั้นคณะเดือนเพ็ญคือจตุรงค์ จตุรงค์นี่เป็นคนฉายแสงอยู่ในคณะ ตอนนั้นพี่อยู่กับพี่ดีดอกดัน
พี่ดีครับ
เออหนูก็โดดข้ามมาเลยข้ามมาจากฝั่งนู้นอ่ะแล้วก็พี่บอกมาทำไมเพราะไม่ไม่เคยเห็นมันมา
ครับ
ตอนดึกๆที่วิลล่าดาราเลิกแล้ว
ครับ
มันจะมาสมัครอยู่พี่จิ๋มพี่บอกว่าอย่าอยู่เลยมึงกลับเลย อยู่ก็ไม่เกิด เพราะคณะพี่จิ๋มมันตัวเยอะ
ครับ
ยืนตายกันเป็นแผงเลยพี่จิ๋มจะเล่นอยู่กับไอเอสและพี่เปียตัวกูแค่นั้นเองไอ้หนูกลับ
ครับ
เพราะตอนไหนหนูมาอีกทีนะพี่หนูจะไม่อยู่กับพี่เป็ดดีไหม เออไอ้เป็ดตั้งนะมึงไปอยู่เนี้ยมันสามารถแจ้งเกิดได้เพราะมุกมันยังไม่ลงตัว
ครับ ครับ
หนูก็เกิดเลยคณะเป็ดเชิญยิ้มแล้วพอมันออกมาจากเป็ดอ่ะ มันมาตั้งคณะไม่ใช้เชิญยิ้มใช้หนูของเตย
ครับ
มันก็ชวนพี่มาอยู่
อยู่คณะเดียวกับพี่นุ้ยพี่นุ้ยเชิญยิ้มใช่ไหมเมื่อก่อนนุ้ยก็อยู่ด้วยนุ้ยหนู
นุ้ย นุ้ยเนี่ยคืออยู่กับเป็ดเชิญยิ้ม
พี่เป็ดครับ
โหน่งนุ้ยคือหนูกับโหน่ง
ครับ ครับ
กับพี่เนี่ย สนิทกันมาก
ครับ
ความผูกพันโหน่งไปเคาะโลงตอนหนูตาย
ครับ
เคาะปุ๊บปุ๊บหนูเคาะโลงต่อโหน่งออกมาปุ๊บหน้าซีดเลยหน้าขาวตัวเลยพี่กิ๊ฟพี่หนูตอบรับพี่หนูตอบรับนั่งใส่เท้าไปด้วยพี่หนูตอบรับจริงพี่หนูตอบแบบพูดแบบตื่นเต้นมาก พี่บอกเฮ้ยมึงตั้งสติตอบรับอะไร
แล้วที
ตั้งสติตอบรับอะไร
ไม่ขอขอตอบ
ตกใจไง
ตกใจ
โหน่งก็กลัวผีพี่ก็คนกลัวผีอยู่แล้ว
ใช่
ไม่เชื่อพี่คิดไปดิเราก็ไม่รู้มันไปพูดอะไร
ครับ
พี่ก็ไปเคาะ มันจะเรียกพี่เจ๊ไอ้หนูพี่เคาะ
ครับ
หนูหลับให้สบายนะน้อง ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะ ชาติหน้ามีจริงเรามาเป็นพี่น้องกันใหม่นะขอบคุณมึงมากนะที่มึงให้ชื่อเสียงเจ๊ไปทำมาหากินเลี้ยงครอบครัว เคาะปึ้งเลยเบ้อเร่อเลย พี่ยืนตัวแข็งเนี้ยพี่จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยว แล้วพี่ก็ค่อยถอยหลัง ค่อยถอยหลังเนี้ย อุ้ยมันมีจริงเหรอวะ